500,000 นี่ทะลุเป้าแล้ว
ครับ เหลืออยู่ 24,400 บาท กดไม่กด ครับ ใช่ ลงแล้วครับ
จากคุณอะไรเอ่ย บุญเหนียวนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีปิดให้อีก 22,000
4,000
4,000
เท่าไหร่ครับเอากลมๆภายในเท่าไหร่ครับรวมกับผู้ใหญ่ไปยัง รวมไปแล้วนะ อ่ะเราขอเป็นยอดสุดท้ายจากคุณเหนียวนึ่งเนาะ นะครับ
ปิดก่อนแล้วครับ
ครับ ครับก็เดี๋ยวให้โอนเข้าบัญชีวัดเลยนะผู้ใหญ่เนาะจะได้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับให้คุณเหนียวนึ่งได้เห็นนะครับ 982
ยอดปิดโอนเข้าบัญชีวัดนะครับให้รวมยอดเป็น
552 43
500,000 บาทนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แล้ว500 000
2 เท่าไหร่
24,000 200 400ครับ400
400 ที่กดเมื่อกี้
ไปรับดูก่อนว่ารับต่อเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยว
ครับ
เป็นไงบ้างครับมีแต่รอยยิ้มไม่เห็นมีใครเหน็ดเหนื่อยเลย ลุงก็พอรู้สึกคอจะชุ่มฉ่ำสดชื่นแล้ว
ผมต้องเติมน้ำตลอด
เฮ้ย เมื่อกี้ได้เท่าไหร่
วันนี้ ลำผ่าน ผ่าน ผ่านที่ว่าผ่านสายตา
อ่ะ ครับ
คุณเหนียวนึ่งปิดยอดนะครับ 17,590 บาท เป็น 500,000 บาท
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ยืนยันดูนะครับกล้องส่องนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับปิด
ยืนยัน โอนเข้าวัดโคกสมอเรียบร้อยนะครับ 17,590 ล้านบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุกับคุณเหนียวนึ่งนะครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ไปอยู่กับเราด้วย
ครับ
ที่จำปาดงนะครับ
ไม่เป็นไรเรามีงานอีกเยอะมากเนาะเอาไว้นะครับงานหน้าเรายังมีเยอะ นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับเดี๋ยว นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ใหญ่นะครับได้กล่าวขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกที่ทำให้ยอด นะครับทะลุเป้านะครับแล้วใช้หนี้สงหมดแล้วยังมีก้อนหนึ่งเงินวัดไว้เพื่อพัฒนาวัดต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้ใหญ่ครับ
ครับ ขอบคุณ บุญกุศล ที่เราได้มีโอกาสทำร่วมกัน ขอบคุณ ลุงพลป้าแตน ขอบคุณ คุณนกน้อยมีชัยโย ขอบคุณยูทูบเบอร์ ทุกช่อง ที่อยู่ที่นี่ และทุกที่ที่ร่วมด้วยช่วยกัน สร้าง บุญกุศลในครั้งนี้ ทำให้ ยอดผ้าป่าที่ได้รับวันนี้ แทบจะไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะมียอด ได้ขนาดนี้นะครับผมเองผมไม่เคยคิดเลยว่า ยอดของผ้าป่าวันนี้เราจะได้สูงสุด ถึงขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่เป็น วัดโคกสมอมา แล้วการจัดทอดผ้าป่าในลักษณะนี้ คือไม่เคยนะครับไม่เคยที่จะมียอดได้ถึงขนาดนี้ ทำให้ภาระของวัดที่มีอยู่ มันพ้นทุกข์ไปเลยนะครับสามารถที่จะ จ่ายค่าวัตถุอุปกรณ์ได้ครบทุกบาททุกสตางค์ แล้วยังมีเงินเหลือส่วนหนึ่ง ที่ จะนำมาใช้เกี่ยวกับการพัฒนาวัดตามโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขที่จะต้องถูกประเมินนะครับใน